เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม WangZiJao ในเกม Minecraft นะครับผมก็ผมจะวันนี้จะมาสร้างบ้านตามที่ research ไว้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ใครยังไม่ได้กดไลค์นะกดรีบกดไลค์แล้วรีบแชร์กันเลยนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูบ้างแล้วก็ดาวน์โหลดไม่ก็กดไลค์ไว้ดูเองทีหลังด้วยนะครับผมก่อนอื่นบ้านที่ผมจะสร้างเนี่ยอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้เลยไม่มากใช่ไหมครับอาจจะเป็นเท่านี้นะครับเราหรืออาจจะตกแต่งเพิ่มก็ได้นะครับผมก็ตอนนี้เรามาสร้างกันเลยนี่ครับก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปก็ตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการวางแผนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการที่แบบตกแต่งภายในนะฮะ ตึ๊บตึ๊บก็ประมาณนี้เลยอันนี้เป็นบันไดขึ้นมา แล้วตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น เทียนไว้บนนี้ ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใช่ปะอย่า ต่อไปตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็นไอ้นี่นะ อ่าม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 า เอาเอาเป็นขอบขอบก่อนแล้วกันนะ หนึ่ง ขอบขอบอย่างนี้นี่ขอบขอบอย่างนี้เนี่ยผมจะใส่เป็น หีบนะฮะกล่อง ใส่อย่างนี้นี่ เพื่อความสวยงามนะครับผมแล้วก็เราจะได้เก็บกล่องเอาไว้ใช้อะไรพวกนี้ได้ด้วย เดินเข้ามาอย่างนี้เอ้ยตรงนี้ก็ต้องมีด้วย ลืม เราเดินเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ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  ลงมาตรงนี้ตรงนี้เอาเป็น อันนี้เลยกัน เราเราก็ต้องมีเตียงด้วยใช่ไหมเตียงพิมพ์ไปก่อนเบส เตียง เจาะรูอย่างนี้กัน จะได้นอนได้หลายคนหน่อย แล้วตรงนี้ผมจะวางเป็นอันนี้เออมันจะได้ดูแบบมองไม่เห็นด้านใน พื้นก็ทำเป็นอย่างนี้ตกแต่งอย่างนี้นะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยแล้วตรงนี้เนี่ย ผมก็จะทำการติดไอ้นี่ไว้แผ่นป้ายปึ๊บนี่อย่างนี้เอารูปอะไรดี เออกะโหลกเนี่ยแม่งดูดูเข้าท่าดีนะ ต่อไปนะครับตรงตรงส่วนฝั่งซ้ายบ้านเนี่ยผมจะเอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน อ่า สร้างเป็นไอ้นี่นะ ประตูเนเธอร์ จะได้แบบไปนรกได้นะเหมาะแก่คน แย่ๆอย่างเรานะครับผม อ่ามันดูตื่นไปฮะ อืมมันจุดได้ยังแป๊บหนึ่งนะผมผม มันต้องใช้ความสูงเท่าไหร่เนี่ย ความสูงเท่านี้ได้ปะ อ่าไม่ได้ฮะ งั้นก็ขยายขึ้นไปด้านบนอ่าอย่างนี้ อ่าอย่างนี้สวยสวยสวย ตรงนี้ผมจะเคลียร์เป็นใส่เป็นไอ้นี่นะ ไม้ แล้วเราจุดกันเลยปึ๊บ อ่าอย่างนี้ดูเป็นรูปเป็นร่างปะ ดู ปึ๊บ สวย ต่อไปนะฮะตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นไอ้เตาผิงไฟนะไม่ใช่เตาผิงไฟดิเรียกว่าเอ่อที่ย่างอาหารนะครับนี่ปึ๊บใส่ไปอีกอันนึงก็เอ้ยเสียงดัง ตีไปกันแล้วข้างๆนี้เนี่ยผมก็จะเอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน อ่า ย่างอาหารแล้วไอ้นี้เสร็จแล้วผมก็จะวาง ไฟไฟไว้อีกอันนึง ชิงเอ้ยกดชิปก่อนอ่าสวย แล้วมันมันมันดูโล่งไปใช่ปะอ่าผมว่าผมเอานี่เดี๋ยว หานี่กันอะไรเขียวๆอ่ะ ผมหาบล็อกเขียวๆกันแบบ หญ้าๆเขียวๆอ่านี่ไง หญ้าๆเขียวๆใส่เข้าไป อันนี้มันไม่ใช่ต้นไม้เนี่ยเป็นทรายเลยนี่อ่าไม่ ไม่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 เป็นไรนะฮะอ่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยไม่ใช่ ฝนตกก็เคลียร์นะเราไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผม ผมต้องหาบล็อกเขียวๆจริงๆอะ อ่าเอาเป็นอันนี้แล้วกัน มันก็ดูเขียวดี เฮ้ยแต่แต่ว่าเอ้ยถ้าวางอย่างนี้ข้างบนก็จะเปลี่ยนสีสิ งั้นงั้นเป็นบล็อกทรายเหมือนเดิมก็ได้ อ่ะ อย่างนี้ แค่ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาไอ้นี่เข้าไปไอ้ต้นไม้ตัวนี้ เอ้ยวางวางกระจกก่อนวางกระจกก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำทะลักนี่ชิบหายวายวอดเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็นกระจกเอ้ยเป็นไอ้ ตึ๊บตึ๊บอย่างนี้ อ่า ใครมันจะทำได้สวยขนาดนี้มีไหมหนอ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ปลูกต้นไม้นี้ให้มัน ปลูกได้ไหมเอ้าปลูกไม่ได้อีกแป๊บหนึ่ง ชึบ ใส่เทียนให้มัน เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะวางไอ้ต้นไม้ที่ที่มันแบบลอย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 น้ำได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้อาอานี่มาใส่แทน โอเค โอเคอย่างงี้ เสร็จแล้วผมก็ปล่อยปล่อยปลาเข้าไปหน่อยหนึ่งนะปล่อยปลา ชึบ ชึบหนึ่งตัวสองตัวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ให้มันอยู่กันหลายตัวนะเสร็จแล้วเราก็ปิดด้วย บล็อกดินนะฮะจึ๊บจึ๊บนี่ เป็นที่เรียบร้อย นี่เป็นไงครับบ้าน เฮ้ยต้องจุดไฟก่อน เฮ้ยวางวางพรมด้วยดิฮะ เดินเข้ามาก็จะแบบเหยียบพรมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ดูดูดูเดินมาแตะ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  วางพรม อืมอยู่ตรงกลางอย่างนี้ วางอย่างนี้กันอ่า สวยไม่ไม่ไม่มันจะดูไม่เป็นเอกลักษณ์ อ่าอย่างนี้เสร็จแล้วผมก็จุด Nether ชึบอ่า อย่างสวยบ้านมินิมอลนะครับ ก็ถ้า ถ้า คลิปเนี่ยมันสวยโดนใจก็ อันนี้กันด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ทุกคนดูด้วยนะครับเอาไปสร้างได้กับเพื่อนได้นะครับอยู่ได้สองคนนะครับผมกล่องก็จะประมาณนี้เลยเราสามารถ ดี ไอ วาย ให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับแต่อันนี้ผมจะทำเป็นมินิมอลมินิมอลนะครับผม แล้วเรา สร้างเสร็จแล้วเราก็มาดู insert กันเลยนะครับผม เอาละครับนี่ก็เป็น insert บ้านนะครับเราลงมาเดินลงบันไดส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับพาทัวร์นะฝั่งซ้ายมือก็ทางไปนรกนะครับสำหรับพวกเราทุกคนนะครับไอ้พวกจังไรนะฮะฝั่งขวาก็ดูปลานะครับว่า แล้วก็มาดูมุมสูงนะมุมสูงก็ประมาณนี้เลยครับบ้านมินิมอลมินิมอลนะฮะ เอาละครับบ้านก็ประมาณนี้นะครับถ้าใคร ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แต่ถ้าอยากเราไปเล่นกับเพื่อนเราก็สร้างได้นะครับถ้าไปเล่นกับเพื่อนก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ ฝนก็ตกน้ำตาไหลไม่มีใคร donate ต้อง weather clear อ่ะ และตอนนี้เราก็มีระบบ donate แล้วนะครับถ้าใคร donate มาเนี่ยมากกว่าห้าบาทนะครับเราจะปิดชื่อไว้นะครับผมแล้วก็ใคร top donate เนี่ยมันก็จะมีชื่อของคนคนนั้นอยู่ตลอดไปนะครับผมมันจะรีทุกๆหนึ่งอาทิตย์แต่คงไม่รีหรอกอยู่ยาวๆอ่ะเออคงกับพันตลอดทั้งชาตินะครับก็อย่าลืม donate มาด้วยนะครับผมจะได้ไปซื้อ ไอ้อะไรเนี่ย จะได้เอาเงินนั้นอ่ะไปทำการซื้อ ไอ ดี แท้ของ Minecraft นะครับเพราะตอนนี้เรื่องของเถื่อนอยู่ อยากสนับสนุนของแท้ทุกคนก็ช่วย donate มาด้วยนะครับผมขอแบบสองเท่าได้ไหมจะได้แบบเออเล่นกับเพื่อนสองคนนะครับก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ See you again next day วู้ ดู insert ต่ออีกรอบนึงจะไป